Help them have a better life. If we make this and they have a better life, so everybody is happy.
การดำเนินงานให้ความช่วยเหลือทางการเงินในด้านต่างๆเหล่านี้ ควรอยู่ภายใต้การควบคุมเป็นระบบเดียวกัน เพื่อให้ได้ผลมั่นคงและสะดวกในการจัดหาเงินทุนเพิ่มเติม ฉะนั้นจึงสมควรจัดตั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรขึ้นเป็นสถาบันในระดับชาติเพื่อทำหน้าที่ดังกล่าวนี้ ธกส.เปิดทำการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2509 สำนักงานใหญ่แห่งแรกตั้งอยู่บริเวณสี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลาง มติที่ประชุมคณะกรรมการธกส.ครั้งแรกได้ขออนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่งตั้งนายจำเนียร สารนาคดำรงตำแหน่งผู้จัดการคนแรกนับเป็นผู้มีคุณูปการในการวางรากฐานด้านสินเชื่อเกษตรและปลูกฝังอุดมการณ์การทำงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้กับพนักงานธกส.จนถึงปัจจุบัน ดังอมตะวาจาที่กล่าวไว้ว่า งานสินเชื่อเป็นงานที่กว้างขวางและซับซ้อน ต้องศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ความชำนาญยิ่งขึ้น ขอให้ท่านละเว้นการอันควรละเว้น ไม่เบียดเบียนเกษตรกรลูกค้า จงทำงานหนัก เร่งรัด ฉับไว ถูกต้อง ประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อาจารย์จำเนียร
คำมั่นสัญญา Butter Life สร้างคุณภาพชีวิตในชนบทให้ดีขึ้น Butter Community สร้างชุมชนไทยให้เข้มแข็งขึ้น Butter Pride สร้างความภาคภูมิใจในอาชีพการเกษตรให้มากขึ้น
การติดต่อธกส.วันเวลาและทำการ เวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 08.30 ถึง 15.30 วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ สำนักงานใหญ่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเลขที่ 2346 ถนนพหลโยธินแขวงเสนานิคมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ call center 02555055 บริการ 24 ชั่วโมงทุกวัน ศูนย์บริการลูกค้า 1593 บริการในวันและเวลาทำการสำนักงานใหญ่ 025586555 โทรสาร 025586341 อีเมล contact@bac.or.th Line ธกส Line BAC Family เว็บไซต์ www.bac.or.th Facebook ธกส BAC Thailand YouTube BAC Thailand ค้นหาสาขาของแต่ละจังหวัด สแกน QR Code